การเอาตัวไปเป็นสนมไปเป็นอะไรของเจ้าเมืองเนี่ยไปเป็นภรรยาเจ้าเมืองนั่นเนี่ยก็นี้มาเนี่ยซึ่งกองทัพก็ตามมาก็เขาเรียกว่าบ้านหมางอน ซึ่งบ้านหมางอนนี่เปลี่ยนมาจากบ้านหมาน
บ้านม้างอนอยู่ที่ไหน วันนี้เรามีเรื่องเล่าของบ้านม้างอนมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาเรียกว่าม้างอนนะครับ ใครรู้บ้างครับว่าบ้านม้างอนอยู่ในอำเภอไหนจังหวัดไหนลองคอมเมนต์ดูกันมาข้างล่าง เดี๋ยววันนี้จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกคนได้ฟังกัน ถึงที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สุสานของนางสีดอกไม้คือใครเดินทางมายังไงนะครับ วันนี้เราเดินทางมายังที่นี่นะครับ เพื่อบอกกล่าวเรื่องราวของที่นี่ให้ทุกคนได้ฟังกัน ที่ไหนมีตำนานเรื่องเล่ายังไงก็ คอมเมนต์ลงมาด้านล่างหน่อยนะครับเผื่อมีโอกาสเราจะได้ไปศึกษาเรื่องราวตำนานของที่นั่นกัน และวันนี้เดี๋ยวตามไปดูเรื่องราวของบ้านม้างอนว่าเป็นยังไง สุสานของนางสีดอกไม้คือใคร อีกสักครู่หนึ่งตามฟังกันได้ครับ
บ้านคูน้ำรอบ
คูน้ำรอบ
ค่ะเป็นเกาะ
เหมือนกับเกาะเกาะหนึ่ง
ใช่เกาะพื้นที่485ไร่
กับพื้นที่ที่เราคุยเด็กเดียวที่ว่าเจ้าเมืองใช่ไหมแต่ว่าทุก
400 ติดกัน
แต่ว่ากูบูเจ้าเมืองเทโน
ใช่ก็บอกจะมั่ง
ถึงการหนังสีดอกไม้อยู่นี่
นั่งที่เรามาอยู่บนขวนนี่เขาขวนร้อยตัวกุดเลย
ครับ
เนี่ยเป็นอาภาแต่ถึงนั่งที่เรามาก็ขี้กระถาใบบัวมากับปอ
ครับ
กันนี้มาขึ้นตรงนี้นี่จะเป็นถาถ้าเราเห็นจะเป็นคลอง
ครับ
เชื่อมต่อกันหมดเลยกะที่ฟังเจ้าเมืองเชื่อมต่อกันเป็นเกาะเป็นอะไรไปคลองจะนงคลองหน้าทับเชื่อมต่อหมดเลยแล้วก็คลองก็เชื่อมต่อกับทะเลด้วย
อ่า
งั้นนางสีดอกไม้นี้มากับเรือสำเภาพอเรือสำเภาถูกพายุพัดแตก ก็ อันถาได้ ช่วยถาได้ก็นี้มากระถาเพราะว่ามี แม่ทัพอะไรต้องการเอาตัวไปเป็นสนมไปเป็นอะไรของเจ้าเมืองเนี่ยไปเป็นภรรยาเจ้าเมืองนั่นเนี่ยก็นี้มาเนี่ย ถึงกองทัพก็ตามมาก็เขาเรียกว่าบ้านหมางอน ซึ่งบ้านหมางอนนี่เปลี่ยนมาจากบ้านหมานอนเขาพามามานอนอยู่แถวนี้เลยบริเวณนี้หมดเลยมันจะเป็นฐานะมาได้ฐานจะพามามานอนเขาก็จะเรียกว่าบ้านหมานอนหลังๆก็เปลี่ยนมาเป็นบ้านหมางอนเนี่ยที่มามานอนพอมาตามหานางสีดอกไม้มากันเป็นกองทัพเลยมาตามหานางสีดอกไม้กับ
อืม ถึงสุดท้ายเขาประหารชีวิตหนังที่ดอกไม้คน
เจ้าเมือง นางสีดอกไม้บางคนว่าทุกค่าแต่บางคนว่าคายป่า
อืม
พอแกเป็นเจ้าหญิงพอมาอยู่ในป่าแบบนี้ก็มีคายป่ามีอะไรแบบนั้นก็ตายเลยก็เจ้าเมืองก็ฝังไว้อยู่บนเขานี่
อืม
ส่วนเจ้าเมืองก็ถูกประหารชีวิตเพราะว่าทางทัพสยามเขาตามล่าอยู่ มากันทั้งเมืองเลยแต่ว่าไม่ได้วันนี้มาสองคนนี้มาทั้งเมืองเลยองคารักษ์หมอหลวงอะไรก็มา
การสันนิษฐานว่ามาจากเมืองไหนไซบีเรีย
บางคนเราใส่บุรีเคดะอะไรพวกนี้เลย
อืม
แต่นั่นแหละนี่ก็ตามหาทายาทอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
เพื่อว่าใคร
ใช่แล้ว
พอมีข้อมูลเนาะ
ก็มีกำไรมีสมบัติอะไรแต่คนพอมันก็เยอะนะแต่ว่าเขาก็มาพร้อมสมบัติ
ครับ
ค่ะ